นะโมเม พุทธเตชัสสา ระตะนะตะยะธัมมิกา เตชะปะสีทิปะสีเทวา นารายปรเมสุราสีติพรหมะจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงกังคาจะสหรัมปชัยยาปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทติอุททีนาทินาทิชัยชัยคาคนระตนระนิไสนิไรไสเสนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยชัยทุนนิมิตตโร ทิชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขสา ตราชัยชัยจัมปา ทินาคกุรคันโท ชัยชัยคัจฉคนนตุรงสุกรพุชงสีหเพียกคาทีปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาชิตาเสนาอาริปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตเรสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสทาชัยชัยมังกราลัญญาภวัคเคชัยชัยวรุณนายักเค ชัยชัยรักขเสสุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสาชัยชัยชัยปัตวิงสัพพังชัยชัยอรันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโก วิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมาหโรทตะรัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสีทิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกะ เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคารัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อะยัง มารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชะโย อุคโฆสะยัม โพธิมัตเต ปะโมทิตา ชัยยะตถา สะหรัมภะคะนา มะเหสิโน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักกะยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตะวัง วิชโย โหหิ ชะยะสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน เต อัตถะรัตถา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสะเน อโรคา สุขิตา โหทะ สหะ สัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคะตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพะทา รักขันตุ สัพพะสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสะนัง ยากาจิปัตตนา เตสัง สัพเพ ปุเรนตุ มะโนระถา ยุตตะกาเล ปะวัสสันตุ วัสสัง วัสสาวะราหะกา โรคาจุปัททวา เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพะทา กายสุขัง จิตติสุขัง อรหันตุ ยะถาระหัง